ทันทีที่มีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเมื่อสองสามวันก่อนนะครับ ว่า ศาลมีมติเก้าต่อศูนย์ยกฟ้องยิ่งลักษณ์ ก็มีข่าวออกมาทันทีว่ายิ่งลักษณ์จะกลับไทยแล้ว ผมให้ท่านดูไทยรัฐ จริงๆนะหนังสือพิมพ์เขาก็เข้าใจแล้วว่าใครใครก็อยากกลับบ้านครับ ท่านยิ่งลักษณ์ก็อยากกลับอยู่แล้ว มติชนก็ลงข่าวเรื่องศาลฎีกามีมติเก้าต่อศูนย์ ชี้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิด แต่ไทยโพสต์นี่ ผมเอาข่าวเมื่อวันที่เมื่อสองสามวันก่อนมาเนี่ยนะ ไทยโพสต์พาดหัวมาอีกแนวเลยครับยิ่งลักษณ์ลุ้นกลับไทยเลย ใครแถลงก็ไม่รู้ <laughs> เนื่องในโอกาสวันนักข่าวไม่รู้ใครแถลงครับ แล้วก็แถมยังมีบทวิเคราะห์อีก ยิ่งลักษณ์ กำชัย สองคดีติดอาจลุ้นถวายฎีกาเป็นมหามงคลไปอีกครับมีบทวิเคราะห์ คือนี่คือการมองปัญหาล่วงหน้า ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดนะครับ แต่ผมว่า ถ้าเราไม่ใช้การไตร่ตรองเนี่ย มันจะเลอะ เพราะว่า หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวพาดหัวเนี่ย เขาลงอื่นไม่ได้ครับ เขาลงลงแบบเลอะเลยไม่ได้เขาวิเคราะห์กันไป แต่ถึงขนาด กูรูบางคนนี่บอกเลยว่า ยิ่งลักษณ์จะกลับก่อนวันที่สิบเมษาโอ้ อันนี้ผมว่ามากไปนะ มากไป อีกคนนึงบอกว่าก่อนสิ้นเดือนกันยา อันนี้ก็คงจะเก่งไปว่า ยี่สิบแปดกันยานี้เป็นมหามงคล เอ่อหกรอบเจ็ดสิบสองปี ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ดังนั้นวันนี้ เพื่อเราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ ว่าการวิเคราะห์ คือ คือกูเลอะเนี่ยมันมันคือการคิดเยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่คิดเลอะนี่คนละเรื่องกันนะ คิดเยอะเป็นเหตุเป็นผลโอเค แต่คิดเลอะนี่ปั่นข่าว ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว พวกนี้ผมเรียกกูเลอะ ว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่าข่าวอย่างนี้ครับ ใคร ใครเขาก็พูดกันลืมไปหมดนะครับ แล้วเรามาดูนะฮะ เรื่อง ยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านเนี่ย ทุกคนทายได้หมดอะทายถูกหมดอะ อ๋อแน่ใครก็อยากกลับบ้านทั้งนั้นนะครับ สุนัยอยากกลับไหมก็อยากกลับครับ แต่ว่าจะกลับได้ยังไง ไม่กลับไปติดคุกติดตารางแล้วตายในคุก แต่ว่าสำหรับยิ่งลักษณ์เนี่ยเขามีแนวโน้ม ได้เลยเพราะหนึ่งเขาเป็นนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรี สองพี่ชายเขากลับไปแล้ว แต่ว่าเขาจะกลับไปเหมือนพี่ชาย อันนี้ก็คงยาก ที่ผมบอกอย่างนี้ ผมให้ท่านดูข่าวนี่ผมผมค้นข่าวแล้วปรากฏว่าข่าวเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ตั้งแต่ ศาลฎีกายังไม่ได้ตัดสินนะครับก็มีบทวิเคราะห์อย่างนี้มาแล้วนี่ไทยรัฐด้วยนะ นับถอยหลังยิ่งลักษณ์กลับบ้านตามรอยทักษิณ สาระ สำคัญไม่ใช่ข้อกฎหมายแต่อาจอยู่ที่ดีลลับอีกครั้ง ก็ทักษิณก็ออกวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ไง นี่เขาก็วิเคราะห์ก่อนเลยว่าสิบเก้าไอ้สิบหกกุมภาพันธ์ยิ่งลักษณ์ก็จะออกมาแบบนี้ ก็เลยเจอกูเลอะสิครับ กูเลอะก็เลยออกข่าวกันลืมไปหมด แต่แน่นอนครับทันทีที่มีข่าว ศาลฎีกายกฟ้องเท่านั้นแหละครับ ท่าน ท่านกดเข้าไปในหน้าของ Google นะครับ ถามเรื่อง เรื่องยิ่งลักษณ์จะกลับบ้าน หลังจากคำพิพากษาเนี่ย จะขึ้นมายาวเยียดเลยครับเยอะไปหมดเลย ไทย พี บี เอส นี่ผมให้ท่านดูนะไทย พี บี เอส อ้าวภูมิธรรมก็ปัดตอบยิ่งลักษณ์เตรียมกลับไทยตามรอยทักษิณ The Standard ภูมิธรรม ยินดียิ่งลักษณ์สะดุหลุดคดีปัดตอบเตรียมกลับไทย เอ่อ ข่าวกรุงเทพธุรกิจยิ่งลักษณ์ อันนี้มาแปลกยิ่งลักษณ์ที่รักภูมิธรรมเอาใจอยากให้กับไทยจี้เร่ง คืนบ้านที่ถูกยึด เยอะไปหมดครับ เยอะไปหมด ผมบอกว่าการฟังข่าวเนี่ยครับ อย่างที่ผมเคยเรียนกับท่านแล้วว่า เขาบอกมีสำนวนบอกหนังสือพิมพ์นี่ไม่อ่านก็โง่นะ แต่ถ้าเชื่อก็บ้า <laughs> แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะฟังอะไร วันนี้ผมว่ามีสองคนที่น่าสนใจ ที่ เขาพูดเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็พอรู้ทิศทาง ว่ามันจะเป็นยังไงคนหนึ่งคือเสแมว พลโทภราดร นะครับ พลโทภราดร เขาก็ให้สัมภาษณ์ในสื่อโทรทัศน์นะครับบอกว่า ยิ่งลักษณ์จะกลับมาค่อนข้างจะแน่นอนแต่จะไม่ใช่วิธีแบบเดิม แต่อาจจะเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรม ถ้าพูดอย่างเงี้ย พอฟังได้แต่จะเมื่อไหร่ ไม่รู้ครับอันนี้ไม่มีใครรู้ พลโท ภราดร ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ว่า ยิ่งลักษณ์น่าจะกลับแบบรอกฎหมายนิรโทษกรรม นะครับ แล้วก็จะไม่กลับแบบทักษิณ ซึ่งผมก็คิดว่าน่า น่าจะมีเหตุผล เอาแล้วทำไมกลับอย่างทักษิณไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีครับนำร่องนะ คือท่านทักษิณนี่จริงๆใจของท่านนี่กล้าหาญมากนะท่านไม่กลัวนะ เอายังไงเอากันเนี่ย นี่ผมรู้จักเจ้านายผมดี เขาก็ลุยไปก่อน แต่แน่นอนยิ่งลักษณ์กลับนี่ ก็ก็คงต้องมีเหตุมีผลไม่ต้องเสี่ยงขนาดนั้น ตรงนี้เองครับที่ผมมองว่าการกลับของยิ่งลักษณ์ครั้งนี้เอาเถอะครับจะกลับด้วยวันไหนผมก็ไม่รู้ นะครับ แต่ภาพการเมืองยิ่งลักษณ์กลับไทยถ้ายิ่งลักษณ์กลับไทยได้เนี่ยนะ ภาพการเมืองประชาธิปไตยนี่ มันจะขยายใหญ่กว่าวันที่ทักษิณกลับจำคำผมไว้ก็แล้วกัน แต่ผมไม่ทำนายหรอกนะครับกลับก่อนสงกรานต์แล้วที่เลอะไปกว่านั้นคือ เมื่อยิ่งลักษณ์กลับมาแล้วเป็นดีล เศรษฐาจะต้องออกจากนายก อันนี้ยิ่งเลอะใหญ่ ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อใคร นะครับแต่แต่ว่าผมอ่านหมดเนี่ย บางทีเสียเวลากับปากของเราที่จะไม่พูดของคนพวกนี้นะครับ อีกคนหนึ่งผมคิดว่าเป็นคนที่ น่าจะยืนยันได้นะครับ แต่ผมให้ท่านดูหัวข่าวก่อน คุณภูมิธรรมครับ คำสัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และ ทุกครั้งที่มีการพูดถึงคุณธรรมคุณคุณภูมิธรรมถ้าไปถามท่านนายก ท่านนายกก็จะบอกว่าเป็นความเห็นของท่าน ผมผมยังไม่ได้ฟังครับผมไม่กล้าผมไม่ได้โต้แย้งท่านนะครับ ท่านก็พูดมีเหตุผล คือเราจะเห็นชัดเจนว่าฐานะของคุณภูมิธรรมเนี่ยในทางการเมืองนะ ในคณะรัฐบาลเนี่ย มีฐานะที่สำคัญ ที่อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาเชียร์อันนี้รุ่นน้องที่จุฬาไม่ใช่ครับ แต่เรากำลังอ่านเหตุการณ์จากตัวละครหรือที่เราเรียกว่า actor เนี่ยตัวแสดงเนี่ย คุณภูมิธรรมเนี่ยฟังได้ที่สุด นะครับแต่ใครจะวิเคราะห์เกินกว่านี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ในมติชนบอกว่าภูมิธรรมพร้อมไปรับยิ่งลักษณ์ หากกลับไทยยันต้องคืนความเป็นธรรม คดียึดทรัพย์ ผมฟังอ่านจากเนื้อข่าวแล้วนี่ผมว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมนี่พูดเป็นน้ำหนัก พูดถึงการคืนทรัพย์สินและความวุ่นวายในช่วงรัฐประหาร ที่มีการยัดคดี ให้ คุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า อำนาจทางการปกครองที่ไอ้วิษณุมันพูดน่ะยึดทรัพย์เขาเลย ตอนหลังนี่กลายเป็นว่า ถอนหมดครับ แต่ว่าไอ้ที่ถอนนี่คือมันรีบขายทอดตลาดเลยท่านดูเจตนาสิเพราะไอ้เผด็จการโดยเฉพาะไอ้ลูกสมุนเนี่ยอย่างไอ้วิษณุเครืองามเนี่ย คนนี้คบไม่ได้นะผมบอกให้นะ อยู่กับรัฐบาลทักษิณก็อยู่อยู่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็อยู่ คืออยู่ร่วมงานหมดครับ แต่พอไปได้อายุอายุสั่งปั๊บทำให้หมดอีกเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้สิ่งที่คุณภูมิธรรมบอกมันไม่ง่าย ดังนั้นจะบอกว่าจะกลับมาจะได้คืนอย่างนั้นวันนั้นวันนี้มันพูดยากมาก แต่ถามว่ากลับไหมกลับแน่ เมื่อไหร่ไม่รู้ หนังสือพิมพ์ก็จับประเด็นที่คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดในแต่ละมุม แหมไอ้มุมนี้มันเกินเลยนะ ไทยโพสต์ ไม่รู้ว่าบางคนเออบรรณาธิการเวรไหนเวรใครไม่รู้เออใส่เข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ภูมิธรรมอ้อนยิ่งลักษณ์ที่รักของผมเฮ้ย คนละเรื่อง กลับมาโดยเร็วจะต้อนรับเต็มที่ นี่โพสเอ่อเอ่อ Workpoint Today อันนี้กลางๆภูมิธรรมบอกอยากให้ยิ่งลักษณ์กลับไทย คำสัมภาษณ์หลายคำสัมภาษณ์ของ ที่อ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ย จะเห็นว่ามันหนักแน่นที่ภูมิธรรมยืนยัน อันนี้ของ The Standard บอกภูมิธรรมยินดียิ่งลักษณ์หลุดคดีปัดตอบเตรียมกลับไทยย้อน คนตั้งแง่สองอดีตนายกชินวัตรกลับไทยอคติกันเกินไปไหม ฟังแล้วก็จะชักชักงง นี่ครับคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ที่ผมอยากจะให้ท่านได้ ฟังคำสัมภาษณ์เลยดีกว่านี่ผมบอกข้างบนนะ ข้างล่างไม่เกี่ยวนะ อันนั้นละกูเลอะ บอกว่ายิ่งลักษณ์กลับไทยแลกเปลี่ยนเก้าอี้นายกไอ้ ผมว่าอันนี้มันมันเลอะมาก ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าผมเอาเรื่องนี้มาให้ท่านดู ตามข่าวและเพื่อให้เราเข้าใจข่าวจริงๆนะครับ และให้เห็นถึงอนาคตจริงที่ไม่ผิดก็คือ แนวโน้มเมื่อยิ่งลักษณ์กลับไทยแล้วเนี่ย ภาพประชาธิปไตย หลังจากนั้นเนี่ยจะยิ่งชัดยิ่งกว่าทักษิณ ผมไม่อยากจะมองไกลไปถึงขั้นว่าจะเกิดการปรองดองในรูปแบบหนึ่งขึ้น หรืออาจจะเกิด นิรโทษกรรม ที่ออกโดยเป็นพระราชกำหนด แน่นอนครับถ้าสามารถต่อเชื่อมในระดับชนชั้นนำได้นี่ อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เพราะอย่าลืมว่าปีหน้านั้น เป็นปีเจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวงเนี่ยนะครับ วันที่มีอายุธเป็นนายกนั่นน่ะจริงๆจังหวะที่เหมาะที่สุดก็คือการขึ้นของราช พิธีราชราชาภิเษกนั่นแหละ ควรที่จะสร้างความปรองดอง แต่ไม่ได้ทำมันไม่ทำ นะครับ ตรงนี้เมื่อเป็นรัฐบาลเศรษฐาแล้วผมเชื่อว่าถ้ามีสัญญาณลงมานี่ผมว่าทุกอย่างจะเดินหน้า ดังนั้นพลโทพลาดอนจึงมองว่า มีความเป็นไปได้ที่ เป็นไปได้สูงนะที่จะมีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมออกมา แต่ผมมองว่าอาจจะ แจ็คพอตเป็นพระราชกำหนดด้วยซ้ำเนี่ยนะ แต่ว่าไม่รู้เวลา เพื่อให้เราชัดเจนกับประเด็นนี้ แล้วไม่ต้องไปสับสน ดูน้ำเสียงดูดู body language ภาษากายของคุณภูมิธรรม แล้วเราจะเข้าใจได้ ผมไม่อยากอ่านรายละเอียดในข่าวให้ท่านฟังแล้วมันยาว เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นแหละครับฟังฟังสดๆเลยดีกว่าไม่ไม่ต้องอ้างอิงในการผิดพลาดเชิญฟังครับ
อยากให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับก็อยากให้กลับนะครับถ้ากลับมาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าแฟนคลับหรือประชาชนที่เคยเห็นผลงานท่านและก็พึงพอใจกับท่านก็อยากให้ท่านกลับมาโดยเร็วๆนะครับผมเองผมก็รอต้อนรับท่านอย่างเต็มที่เหมือนกันในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งซึ่งก็ก็เป็นที่เคารพรักของทุกคนและก็เป็นที่รักของผมด้วย
แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องเตรียมที่จะชี้แจงกับประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ที่บอกว่าอาจจะมาเหมือนคุณทักษิณ เข้ามา
มามาแบบไหนไม่มีใครทราบอยู่ที่ว่าคดีท่านซึ่งเอาท่านไปเปรียบเทียบกับท่านทักษิณก็ไม่ได้เพราะว่าคดีของท่านก็ก็ก็เป็นคดีที่ถูกกล่าวหาซึ่งก็มีน้อยคดีแล้วก็ไม่หลายหลายคดีมันก็คลี่คลายไปเรื่องคดีที่ท่านไปเยียวยา วีรชนก็จบไปแล้วเรื่องคดีนี่ เรื่องการใช้สื่อในการโฆษณา ในการจัดนิทรรศการนี่ก็จบไปแล้วเรื่องจำนำข้าวหลายคดีก็จบไปแล้วหลายคดีเนี่ยจบไปแล้วโดยที่บ้านท่านถูกยึดไปแล้วก็ยังจะจัดการยังไงก็ยังเป็นปัญหานะครับอย่างคดีที่ใช้เป็นคดีทางแพ่งแล้วไปยึดบ้านท่านเนี่ยคดีทางแพ่งท่านก็จบไปแล้วก็ดีกว่าดีกว่าท่านแต่ว่าบ้านถูกยึดไปแล้วอะจะทำไงดีนะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนต้องเข้าใจประเด็นนี้แล้วก็ต้องให้ความคืนความเป็นธรรมให้กับท่านนะครับ
ในในมุมมองพี่อ้วนครับ ถ้าเกิด อ่าอดีตนายกทั้งสองคนอยู่ในไทยได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีกับสถานการณ์ทางการเมืองหรือว่าบ้านเมืองยังไงบ้างครับ
มันไม่น่าจะเกี่ยวกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องการคืนความเป็นธรรมให้คนถ้าคนไม่ได้ผิด เราจะมาตั้งเงื่อนไขทางการเมืองอะไรก็จะเป็นเรื่องที่ ไม่สมควรสมมติว่าเราอยู่ดีๆเราบอกว่าห้ามเราอย่างนั้นห้ามเราอย่างนี้มันเราเป็นสิทธิพลเมืองเรามีหน้าที่เราสามารถอยู่ได้เลือกถิ่นกำเนิดถิ่นฐานได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องคนละเรื่องกับทางการเมืองแล้วก็ผมคิดว่าก็ในกระบวนการที่เคยเรียกร้องให้ท่านพิสูจน์ท่านก็พิสูจน์ตัวเองมาตามลำดับเมื่อคดีมันจบแล้วก็แสดงว่าท่านไม่ได้มีผิดอะไรเป็นเรื่องความเข้าใจผิดแล้วจะไม่ให้โอกาสท่านได้กลับประเทศแล้วตั้งคำถามว่ากลับมาเริ่มมีผลทางการเมืองอย่างไรนี่มันไม่ได้เริ่มต้นจากจุดที่ถูกต้องมันต้องเริ่มต้นจากจุดที่ว่าท่านได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าท่านผิดจริงไหมเมื่อท่านไม่ผิด ท่านไม่ได้ความยุติธรรมคืนความยุติธรรมให้กับท่าน แล้วแล้วยังจะตั้งคำถามอีกเลยนะผมว่าอคติมากไปหน่อยไหมนะถ้าถ้าตั้งคำถามอีกว่าอามาแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือมัน โหแย่เหมือนกันนะคนจะอยู่ประเทศนี้อยู่ยาก ผมคิดว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยปัญหาเนี่ยเบาที่สุดนะครับเพราะเรื่องต่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องจำนำข้าวก็ดีจริงๆเรื่องจำนำข้าวยังต้องการการพิสูจน์อีกหลายอย่างอันที่สองคือไม่ใช่ท่านทุจริตเป็นเรื่องท่านโดนหนึ่งห้าเจ็ดไม่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ มีปัญหานะครับโดยไม่ไม่รับผิดชอบซึ่งเรื่องนี้มันพูดยากว่ามันแค่ไหนซึ่ง ของท่านเองท่านก็ได้รับการการตัดสินจากศาลบางส่วนไปแล้วว่าว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นประเด็นเดียวที่ผมพูดเรื่องเรื่อง เรื่องที่เกิดขึ้นนะว่าก็ต้องให้กำลังใจคนทำงานเพราะฉะนั้น ถ้าอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยคนก็จะไม่กล้าคิดอะไรใหม่ๆท่านคิดเรื่องอนาคตสองพันยี่สิบเพื่อให้คนเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นเรื่องที่อยากจะบอกคนไทยว่าต้องคิดไปให้ไกลถึง อย่างน้อยก็สิบยี่สิบปีแล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างไปก็โดยการเอาสิ่งที่ท่านคิดไปให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนมาช่วยบางส่วนถ้าอย่างนั้นทีหลังเราก็ไม่กล้า
ท่านดูคำพูด ของคุณภูมิธรรม นะครับ โดยเฉพาะ การตอบแบบชนิดที่ว่า ปัด ปัดคำพูดของผู้สื่อข่าวอย่างนุ่มนวล คือผู้สื่อข่าวนี้อย่างว่านะครับเป็นหนังสือพิมพ์ เขาก็อยากได้ข่าวที่หลุดมาจากปากของคุณภูมิธรรม นะครับ เมื่อนายกยิ่งลักษณ์กลับมาแล้วจะเกิดการเมืองจะเกิดสถานการณ์เป็นยังไงต่อไป คุณภูมิธรรมตอบดีนะครับท่านฟังจากเมื่อกี้นี้ ท่านบอกว่า จะมีผลงานทางการเมืองอย่างไรคำถามอย่างนี้เป็นการไม่ใช่การเริ่มต้นจากจุดที่ถูกต้อง ถ้าทำอย่างนี้อยู่ยากนะประเทศไทย ท่านฟังเองแล้วเมื่อกี้นี้อาจจะดีกว่าผมนะที่ผมพูดขณะนี้ แต่มันชี้เห็นว่า คุณภูมิธรรมเหนื่อย จริงๆใครก็รู้ว่า ภารกิจทางการเมืองของคุณภูมิธรรมนี่หนักในขณะที่ภารกิจที่กระทรวงพาณิชย์ก็หนักอยู่แล้ว ผมมานั่งจินตนาการว่า เป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ คือถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการปรองดองกันเสีย แล้วนักข่าวเนี่ย ครีเอทีฟบ้าง คิดในทางบวกบ้าง โดยเฉพาะอย่าเลอะเทอะกับไอ้พวกกูเลอะ ผมถึงบอกว่า ไอ้คิดเยอะนะไม่เป็นไรครับแต่คิดเลอะเนี่ยมันแย่ และปรากฏนักข่าวก็ชอบไปจับไอ้พวกกูเลอะที่คิดเลอะ ก็เลยบอกว่า จะเกิดการ แลกเปลี่ยนดีล ยิ่งลักษณ์กลับมาเศรษฐาต้องไปเอ๊ะใครไปแลกกับมันวะ เออ จากแค่นี้ก็คิดเลอะไปต่ออีกว่า ก็เพราะว่าข่าวที่บอกว่าเออ พลเอกอภิรัชต์เจ้าแดงนี่ป่วยก็เพราะเตรียมจะออกมาเป็นรัฐ รัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลที่มีนายกชื่อพีรพันธ์ไปนู่นอีก ไอ้อย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่ากูเลอะ คิดเลอะนะครับไม่ใช่คิดเยอะนะนี่คิดเลอะ ดังนั้นเรา มานั่งคิดดูว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไง คุณภูมิธรรมเป็น ผู้รับผิดชอบกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องทำ ก็ต้องทำมาค้าขาย เมื่อปลายเดือน ก็ไปประชุมที่ ดูไบ ดับเบิลยู ที โอ ที่ผมรายงานให้เคยรายงานท่านทราบก็ขายไก่ได้หลายหมื่นตันให้กับ ประเทศ ในตะวันออกกลางเอ้ยไม่ใช่ขอโทษในแอฟริกา ปรากฏว่า ก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ข่าวเหล่านี้ไม่ออกข่าวเลย มาวันนี้ ปรากฏว่าการผลักดันของกระทรวงพาณิชย์ ผลักดันให้ยอดการส่งออก ในนามของรัฐบาลเศรษฐานี่ พุ่ง ในเดือนมกรานี่ มีอัตราขยายตัวสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับสูงสุดในรอบสิบเก้าเดือน ยิ่งลักษณ์เขาเพิ่งเออขอโทษเศรษฐานี่เพิ่งเข้ามาเข้าเดือนที่หกเท่านั้นเองนะ แต่ว่านี่เป็นข่าวแต่ข่าวเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่ง แล้วไม่ได้ขึ้นสู่กระบวนการวิเคราะห์ข่าว ทั่วไป แต่นี่คือผลงานที่ อย่างน้อยที่สุดเอาเถอะครับเป็นผลงานรัฐบาลนั่นแหละ เป็นผลงานที่ปลัดกระทรวงแต่การภายใต้การบริหารของคุณภูมิธรรม ผมก็เห็นใจกันเหมือนกันนะ กลับมาแล้วจะได้เอาสมองไปคิดอย่างอื่นอีกก็เจอแต่คำถามที่มันกระแทกกระทันคำถามที่มัน เป็นเป็นลบ ถ้าตอบผิดตอบพลาดเผลอไปไปอีกครับ ไปอีก แต่บังเอิญอันนี้เป็นข่าวมีหลักฐานยืนยันจากประชาชาติธุรกิจส่งออกไทยมากมกราสองห้าหกเจ็ดขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบสิบเก้าเดือน เอ๊จะโปกันหรือเปล่าไทยรัฐก็ลงครับ ไทยรัฐลงตัวเลขด้วยครับพาดหัว ส่งออกไทยฟื้น มกราคมหกเจ็ด ทะลุ เจ็ดจุดแปดสี่ แสนล้านเกือบล้านล้านครับ เฉพาะมาถึง มกรานี่นะเขาบอกพุ่งไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บวกแรงที่สุดในรอบสิบแปดเดือน ในฐานเศรษฐกิจก็ยืนยันตัวเลขเดียวกันแต่ฐานเศรษฐกิจก็เอารูปของปลัดกระทรวง มาเป็นตัวเดินเรื่อง นะครับส่งออกไทยขยายตัว คุณกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์ ที่ผมบอกว่า เราฝันครับแต่จะเป็นได้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ ว่า ถ้าบ้านเมืองมัน เข้าสู่การปรองดองได้ แล้วนักข่าวเนี่ยครีเอทีฟหน่อยเนี่ย ผมว่าภารกิจทางการเมืองมันไม่ปั่นป่วนมันไม่หนัก คุณภูมิธรรมมา ทำหน้าที่เป็นฝ่ายการเมืองก็ไม่ต้องใส่หัวสมองลงไปมาก โอ้โหอันนี้มันใส่หัวสมองมากเหลือเกิน ผมเอาเก็บเอาข่าวในวันเสาร์นี้มารายงานท่าน เป็นกระบวนการเรื่องสรุปข่าว ที่เป็นผลจากคำพิพากษาของศาลฎีกา ที่ยกฟ้อง โดย เสียงเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะอันนี้นั่งพิจารณาคดีนะ ดังนั้นเรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่ สิ่งที่เราเคยเห็นผมเคยพูดบอกว่า ฟ้าสางแล้ว ปรากฏว่า รัชกาลที่สิบที่สิบขึ้นมา เราก็หวังว่าจะเกิดฟ้าสาง ตั้งแต่ตอนที่รัฐบาลอยุธเนี่ยนะ มันก็ไม่สางสักที มีบางคนอาจบอกกับผมว่า ฟ้าฟ้ามันสางแล้ว แต่สุริยคราสราหูมันอมอาทิตย์อยู่ <laughs> กำลังคลายตัว ดังนั้นฟ้าสางในประเทศไทยนี่ มันมันเหมือนกับสุริยคราส นะครับ เงาเอ่อราหูมันอมดวงอาทิตย์ต้องช่วยกันครับ ช่วยกันสร้าง ผลักดันทิศทาง ที่ ที่อย่าอย่าไปอยู่ใต้อิทธิพลของกูเลอะ แต่คิดเยอะไม่เป็นไรครับ แล้วนี่คือพลังของพวกเราครับที่จะช่วยกัน วันนี้ผมก็ มาพบกับท่านไม่งดนะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็จะเป็นปกติครับเดินทางแล้วก็ถึงที่มั่นที่หมายก็วันจันทร์เหมือนเดิม